สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แปะโหลาทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหราวันนี้เป็นวันพุทธที่6มกราคม2564เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน3ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาจะมีด้วยกัน5หมายเลข6หมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขห้าหมายเลขศูนย์หมายเลขสี่หมายเลขหก 0, หมายเลขเก้าหมายเลขหนึ 9, ห่งเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเซียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหตัวเลขนี้ไปใช้ใบผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกห้าศูนย์ห้าเก้าและห้าสี่เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลาย2ินาฬิกาถึงย3ินาฬิกาจะมีด้วยกันหกหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขสี่หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งและหมายเลขห้าเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23น่นาฬิกาท่านสามารถนำตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรกเจ็ดแปดดสละเจเป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของคุนยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึง4ี่4นาฬิกาจะมีด้วยกันหหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข5้า หมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขหกเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกห้าสี่และห้าสองเป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจอดตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยและทั้งผมอาจารย์แป้โหราได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวันโดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิ่ชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตกกักศิลาเวลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลฟ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกักใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ